แรงงานไร้ฝีมือเป็นลูกจ้างเราเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยตรงนี้ มันเป็นลูกจ้างประชาชนนะประชาชนต้องจ่ายภาษีให้นั่น ประชาชนต้องจ่ายภาษีให้ จ้างไปทำงาน ให้หน้าที่ด้วยให้สิทธิหน้าที่ด้วย ให้ไปทำสิทธินั้นหน้าที่นั้นและให้บริหารเงินพวกเราด้วยนั่นน่ะ นอกจากจ้างแล้วบริหารเงินพวกเราด้วยเอาไปใช้เรื่องชีวิตแฉ นั่นอย่างนี้เป็นต้น โอ้ลูกจ้างเราเนี่ยแล้วนายจ้างก็ไม่ค่อยจะไปตรวจลูกจ้าง <laughs> นี่เรามันปัญหาของประเทศไทยละ เราจึงต้องสร้างการเมืองใหม่ขึ้นมาว่าต้องให้ประชาชนร่วมกันตรวจสอบนะ ในพรบพรรคการเมืองมาตรา ยี่สิบสาม วงเล็บสาม ให้พรรคการเมืองร่วมมือกับประชาชนในการตรวจสอบการทำงานของภาครัฐและองค์กรอิสระ นี่แหละพรรคสัมมาธิปไตยเราจะไปทำไปทำสิ่งนี้ร่วมกับประชาชนทำสิ่งนี้ นะ ตัวแทนกองทัพธรรมเราก็ส่งพรรคสัมมาธิปไตยไป ร่วมกับประชาชนตรวจสอบการทำงานของภาครัฐ แล้วก็เอาหลักการของพระพุทธเจ้าไปปฏิบัติ ไม่เช่นนั้นตายแน่ นะสังคมประเทศชาติไปไม่รอดหรอกไม่รู้จะไปกันยังไง นะแต่เราไปเขาก็คิดไม่ออกหรอกเราจะเอาอะไรไปชนะเขาเขาอำนาจเยอะเหลือเกิน อ้าวเดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้นนะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวจะรู้นะเขายังไม่รู้จักบุญญาวุฒิของพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์หรอกว่าจะชนะเขายังไง พระพุทธเจ้าองค์เดียวชนะได้ยังไงทั้งกองทัพ ใครจะไปคิดออก พระเจ้าวิตุภะทั้งกองทัพเลยไม่แค่ไม่เชื่อพระพุทธเจ้าเท่านั้น พระเจ้าบอกอย่าทำชั่วอย่าเข็นฆ่าอย่าทำร้ายกัน แล้วเป็นไงไม่เชื่อพระพุทธเจ้าน้ำท่วมทับตายหมด นี่เราก็บอกอย่าเอาการพนันมาทำร้ายประชาชนมาเข็นฆ่าประชาชนเขาไม่เชื่อเดี๋ยวคอยดูเถอะวิบากร้ายจะท่วมทับเขา เขาจะต้องรับวิบากร้ายแล้วก็พ่ายแพ้ไปในที่สุด ซึ่งมันจะมีพลังของอริยธรรมเป็นพลังที่วิเศษที่ นักการเมืองชั่วก็จะไม่รู้จักหรอก เอางี้ก่อนว่า คุณเข้าใจว่านักการเมืองชั่วเนี่ยนะเป็นคน เรียกว่าเป็นเจ้านาย เขาเรียกว่านายกเนี่ย นายกรัฐมนตรีสส ข้าราชการเป็นเจ้านายประชาชน เขาก็คิดว่าเขาเป็นเจ้านายนะ ไอ้พวกนั้นก็คิดว่าเขาเป็นเจ้านายประชาชนก็คิดว่าเขาเป็นเจ้านาย แต่จริงๆไม่ใช่เจ้านายที่แท้จริงคือประชาชนทุกภาคส่วนทุกคน คือเจ้านายของ เจ้าหน้าที่รัฐ ทุกระดับ เจ้าหน้าที่รัฐทุกระดับตั้งแต่นายกลงมาเนี่ย เป็นลูกจ้างเท่านั้นแหละ เป็นลูกจ้างประชาชน แต่พอประชาชนไม่รู้นึกว่าเขาเป็นเจ้านายก็เลยปล่อยให้เขาครอบงำตัวเองปล่อยให้เขารังแกตัวเองไปจะทำอะไรก็ทำนึกว่าตัวเองไม่มีฤทธิ์อะไร ในหลวงรัชกาลที่เจ็ดท่านบอกเราไม่มอบอำนาจให้ใครนะท่านบอก อำนาจนี้เราไม่ยอมมอบให้ใครให้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งถ้าบอกไม่ให้ให้ประชาชนไทยทุกคน อำนาจนี้เป็นของประชาชนไทยทุกคน ท่านตอนนี้เลยนะตอน ห้าสองสี่เจ็ดห้านะในหลวงรัชกาลที่เจ็ดท่านก็บอกว่าเราไม่ได้มอบอำนาจให้คนใดคนหนึ่งนะคณะใดคณะหนึ่งนะเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยใช่ไหมท่านบอกว่ามอบให้กับคนไทยทุกคนเพราะฉะนั้นคนไทยต้องเข้าใจนะ ถ้าคนไทยไม่เข้าใจสิ่งนี้ก็เจ๊งกันนะ ท่านมอบให้คนไทยทุกคน นักการเมืองเห็นไหมล่ะเวลาจะมาสมัครไปทำงานการเมืองเป็นไง มาสมัครนะ จะไปเป็นลูกจ้างในตำแหน่งนักการเมืองใช่ไหม มาสมัครนะ เอาสมัครเสร็จบอกเลือกเลือกผมนะเลือกฉันนะใช่ไหมเลือกผมฉันนะว่างั้นเลือกผมฉันเป็น <laughs> เลือกผมนะเลือกฉันนะใช่ไหม เขาก็มาสมัครนะเราให้ใครเลือกให้ใครเลือกเขาเลือกตัวเองอ่ะ ใช่เขาให้ประชาชนเลือกใช่ไหมประชาชนทั้งประเทศนะเลือกอ่ะ เขาก็ขอให้ประชาชนทั้งประเทศอ่ะเลือกเขาใช่ไหม แล้วเขาก็บอกว่าจะไปรับใช้ใช่ไหม การแก้ปัญหาต่างๆเขามารับจ้างทำอันนี้เขาว่างั้น ทีแรกไม่ว่ารับจ้างโดยรับใช้ฟรีๆด้วยบอกรับใช้รับใช้ แต่เราก็จ้างเขา <laughs> เออเอาเถอะนะเขาจะมารับใช้เขาจะมารับจ้าง ในการทำหน้าที่นี้ทำหน้าที่แก้ปัญหาความเดือดร้อนต่างๆ พัฒนาประโยชน์สุขเนี่ยนั้นเชิงนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขาคือลูกจ้างใช่ไหม เขาคือลูกจ้าง เพราะงั้นนายจ้างต้องมีหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของลูกจ้าง แต่ที่ผ่านมานายจ้างไม่ทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของลูกจ้างมันประเด็นตรงนี้แหละไอ้ลูกจ้างมันก็เลยเหิมเกริมมันเลยกำเริบเสบสารทำชั่วสารพัดอย่าง เฮ้ย เจ้านายไม่ตรวจสอบกูเว้ย <laughs> พูดบ้านๆหรือเจ้านายไม่ตรวจสอบกูเว้ยเออกูก็อยากได้ผลประโยชน์เยอะแยะไปหมดเลยเอาดีกว่าว่างั้น เออ แล้วว่าแล้วก็เราก็หลอกเจ้านายดีกว่าว่าเราเป็นเจ้านาย ว่าประชาชนเป็นลูกน้องหลอกดีกว่า เออเราหลอกเอ้าเจ้านายดันไปเชื่อเขานี่ <laughs> ประชาชนกลับไปเชื่อเขาอีกโอ้ยตายตายตายเราก็เลยต้องให้ปัญญากับประชาชนกลับกันต้องขยันพูดขยันบอกว่าประชาชนคือเจ้านายเขา ไม่ใช่ลูกน้องเขาต้องตรวจสอบเขาเขาทำผิดนี่ต้องจัดการ จัดการตั้งแต่ตักเตือนพระพุทธเจ้าก็สอนว่าให้ ประชาชนคนดีมวลชนคนดีทั้งหลายประชาชนนี่แหละมวลชนคนดีทั้งหลายนี่ให้ติคมประนามประจานการทำความดีที่ถูกตรง การทำความดีที่ถูกตรงเนี่ยท่านตรัสเลยให้ติคมประนามประจานคนที่ทำไม่ดีแล้วก็ลงโทษตามกฎหมายตรัสไว้อย่างนี้พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ แล้วจะทำอย่างมีประสิทธิภาพนั้นต้องสานพลังกันทำคนดีต้องสานพลังกันทำเพราะนายจ้างที่ดีๆก็อย่าไปหวังพึ่งนายจ้างโง่ๆ มันมีนายจ้างโง่ๆอยู่ ประชาชนโง่ๆก็คือนายจ้างโง่ๆ ปล่อยให้ลูกจ้างครอบงำตัวเอง ข่มเหงตัวเองทำร้ายตัวเองแล้วจะให้คนโง่นำเนี่ย ถ้าเขาโง่ก็จะ เขาจะถูกข่มเหงเหรอ ถ้าเขาฉลาดก็จะถูกข่มเหงเหรอ น่ะก็เขาไม่รู้ก็ต้องเข้าใจเขา เขาไม่รู้ เพราะฉะนั้น นายจ้างที่ฉลาดต้องลุกขึ้นมาก่อนใช่ไหม คนมีปัญญาคนฉลาดขึ้นมาก่อนใครมีปัญญาใครเป็นคนดีใครมีความจริงใครมีความรู้ความสามารถลุกขึ้นมาก่อน ลุกขึ้นมาก่อนก็ต้องช่วยนายจ้างโง่ๆด้วยไม่งั้นก็ถูกรังแกอยู่นั่นน่ะโอ้ยน่าสงสารนายจ้างโง่ๆก็คือประชาชนนั่นแหละถูกรังแกทั้งประเทศเลยสู้ให้ตายเลย นี่เราเราก็ต้องไปให้ปัญญาว่าคุณคือนายจ้างนะแล้วคุณก็ต้องฉลาดคุณต้องมีปัญญาคุณต้องมาตรวจสอบเขา และการจะตรวจสอบเขาได้มีประสิทธิภาพคุณต้องมารวมกันกับนายจ้างฉลาดฉลาด ที่มีปัญญา มีความดีมีความจริง แล้วจะช่วยคุณได้จะช่วยคุณปลดแอกจาก ลูกจ้างเลวๆลูกจ้างทรยศได้ ตอนนี้ลูกจ้างกำลังเลวอย่างหนักเลยทรยศอย่างหนักเลย นี่จะเอาการพนันเนี่ย เข้ามาครอบงำประเทศ เพราะอะไรถ้าเขาครอบงำได้โอ้เขาได้หมดเลยนะ แหล่งการพนันกิจกรรมการพนันถูกกฎหมายนี่คือแหล่งอำนาจของ คนชั่ว แหล่งอำนาจของนักการเมืองชั่วและคนชั่วทุกกลุ่มเพราะสามารถใช้แหล่งนี้ในการฟอกเงินได้ อย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่ว่าไปทำชั่วอะไรมาก็แล้วแต่ข่มเหงใครมาเอาเปรียบใครมาเล่เชิงใดก็แล้วแต่เขาฟอกเงินได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเลยปล่อยให้ไปไม่ได้นะ ปล่อยให้เกิดการพนันถูกกฎหมายไม่ได้เด็ดขาด ถ้าเขาทำได้เงินมหาศาลเป็นของเขาทั้งหมดไม่ใช่ของประชาชนนะ เป็นของคนชั่วทั้งหมดเป็นทั้งแหล่งฟอกเงินของคนชั่วเป็นทั้งแหล่งสร้างคนชั่ว สร้างคนชั่วก็คือนี่แหละเขาฟอกเงินได้เขาก็ไปจ้างให้คนนั้นคนนี้ทำชั่ว ไปจ้างให้ทำชั่วตามที่เขาต้องการไปซื้ออาวุธ เถื่อนไปทำได้ทุกอย่างจ้างให้คนทำชั่วได้ทุกอย่าง ให้เงินให้เงินให้เงินไปแม้แต่ทำผิดยังไปจ้างคนตัดสินตามกฎหมายให้ตัดสินให้เขาถูกเลยคือจ้างให้ทำชั่วใช่ไหม เพราะฉะนั้นปล่อยไปไม่ได้นะมันคือความชั่วสุดแล้วนะพระพุทธเจ้าบอกว่าการพนันนี่ชั่วสุดแล้วอบายมุขอบายก็คือไม่สบาย ก็คือเดือดร้อนทุกข์ทรมานวอดวายหายนะ หัวหน้าคือหัวหน้าคือพลังสูงสุดแล้ว ก็แปลว่าหัวหน้าแห่งความชั่วร้ายสูงสุด หัวหน้าแห่งความชั่วร้ายอบายคือความชั่วร้าย ความพินาศความเดือดร้อนความทุกข์ทรมานสูงสุด มันสูงสุดแล้วนะ แล้วพระเจ้าก็ตรัสธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลสู่ธรรมทั้งหลาย ถ้าปล่อยให้การพนันถูกกฎหมายเกิดขึ้นก็คนชั่วมารวมตรงนี้แหละ มารวมอยู่ตรงนี้แหละเพราะอะไรเพราะฟอกเงินได้ ก็ไปทำชั่วแบบนั้นมาก็ได้ก็ฟอกเงินก็มีเงินใช้แล้ว แล้วก็ใช้เงินนั้นทำชั่วต่อ คือ ทุกภาคส่วน ให้ทำตามที่เขาต้องการ รวมคนชั่วซื้ออาวุธได้ซื้ออาวุธเถื่อนอะไรอะไรก็ได้แล้วซื้อเจ้าหน้าที่ด้วยจบเลยเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมทุกอย่างจบหมดเลย จบหมดเลยนะ พินาศหมดเลยนะ เพราะฉะนั้น เข้าสู่กลียุคเลยนะ ปล่อยให้เขาทำการพนันถูกกฎหมายเนี่ยเข้าสู่กลียุคเลยนะเพราะฉะนั้น คนไทยก็ต้องสู้สุดชีวิต ครั้งนี้เพราะไม่สู้ก็ตายอยู่แล้ว ไม่สู้ก็ถูกข่มเหงอยู่แล้วตายอยู่แล้ว แต่สู้นี่ชนะได้ สู้นี่ชนะได้ ไม่สู้ก็ตายแต่สู้ชนะ คุณก็เลือกเอา คุณจะยอมแพ้ให้เขาข่มเหงแล้วก็ฆ่าตายทรมานตายหรือคุณจะลุกขึ้นสู้มันอยู่ที่คุณนะ แล้วลุกขึ้นสู้สู้ได้ด้วยไม่ใช่สู้ไม่ได้เพราะสิทธิเป็นของประชาชน ประชาชนจำนวนมากบอก ไม่เอา เราเลิกจ้างคุณแล้วคุณลูกจ้างทรยศ ลูกจ้างเลวเราเลิกจ้างคุณแล้วลุกขึ้นมาเท่านี้ จบหมด เพราะประชาชนคือผู้ มีอำนาจที่แท้จริงแต่ประชาชนไม่รู้จักใช้อำนาจตัวเองเท่านั้น และมีอำนาจตามกฎหมายด้วยนะ หน้าที่ของปวงชนชาวไทย นะ เนี่ยตามรัฐธรรมนูญมาตราห้าสิบเนี่ยหน้าที่ปวงชนชาวไทยมีหน้าที่ปกป้องชาติศาสน์กษัตริย์และประโยชน์ของประชาชน ประโยชน์สุขของประชาชนมีหน้าที่ปกป้อง อย่างนี้เป็นต้นแต่ประชาชนไม่ทำ เพราะเขาไม่เข้าใจเขาไม่รู้ แต่ไปโทษเขาก็ไม่ได้เพราะเขายังไม่รู้เราก็ให้ปัญญาพรรคสมาธิปไตยเราก็ให้ปัญญากับประชาชนไปเรื่อยๆ ให้ปัญญาไปให้ปัญญาไป แล้วก็ช่วยกันจัดการ นะ พูดถึงตรงนี้ก่อนเนี่ยเราจะบอกว่ายุทธศาสตร์ของเราจะไปยังไงโอ้ที่ถ่ายทอดสดแล้วนะนี่ศัตรูฟังเลยนะนี่จะบอกให้ ฟังเลยนะว่ายุทธศาสตร์เราอยู่ตรงไหน แต่เราเปิดเผยได้ยุทธศาสตร์เราไม่มีปัญหา รับรองเลยศัตรูนี่นั่งฟังมอนิเตอร์อยู่เลยนั่นเนี่ย ศัตรูนี่มอนิเตอร์อยู่เลยนั่นเนี่ย เราไม่มีปัญหาหรอกว่าศัตรูเขาจะไม่รู้แล้วไม่รู้จักฤทธิ์นี่หรอก แม้เราเปิดเผยไปศัตรูก็ไม่รู้จักฤทธิ์นี่หรอก ศัตรูและศัตรูก็พัฒนาตัวเองไม่ทันด้วยเขาต้องพ่ายแพ้อย่างเดียวเท่านั้น คนชั่วก็ต้องพ่ายแพ้อย่างเดียวเท่านั้นเขาไม่มีทางรู้จักฤทธิ์แบบนี้หรอก ถ้าเขารู้เขาจะไม่ทำชั่ว ถ้าเขารู้เขาจะไม่ทำชั่วเพราะเขาไม่รู้เขาจึงดันทำชั่วเขาดันทำชั่วเท่าไหร่เขาจะพ่ายแพ้เท่านั้นเท่านั้น รับรองเขาไม่รู้หรอกเขาไม่เชื่อว่าสิ่งนี้มีจริง เขาไม่เชื่อหรอก เพราะเขาโง่ เขาก็โง่ทางธรรมอีกแบบเหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาก็จะพ่ายแพ้ไปในที่สุด นะเขาจะพ่ายแพ้ไปในที่สุดเหมือนเทวทัตที่พ่ายแพ้ไป นะเขาจะพ่ายแพ้ไปในที่สุดเทวทัตก็พ่ายแพ้พระพุทธเจ้าและสาวกของท่านที่สานพลังกันอยู่ อย่างนี้เป็นต้น